สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยก็สิพามา ทอดจิโป่มตำป่นเด้อค่ะเด้อนี่เอาขุดมา ตืมๆกันไว้หลังจากที่เหลือขายเหลือจำหน่าย นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ มื้อนี้สิมาขัวตำป่นทอดตำป่นค่ะ ทอดจิโป่ม เลือกการทอดเพราะว่าอิหยัง ช่วงอันนี้จิโป่มเขาสิมีกลิ่นเด้อค่ะพี่น้องสิมีกลิ่นโตแน่ บางคนบ่เคยกินก็สิว่า เห็นเขา อันนี้ก็เป็นตากินนะแต่แนะนำวิธีการทอดนี่คือสิดับกลิ่นคันแม่นทอดกิน แกมส้มตำ กับทอดใส่ใบเตยใบบักกูดตะไคร้หมู่นี่แหละ ช่วงนี้ก็อีโปมเริ่มหายากแล้วเพราะว่าเขาวางไข่แล้ว ออกลูกแล้ว ระวังผงใส่ตาเด้อ น้ำมัน หัวพริกหัวหอมแล้ว ตำ ความจริงตำอีโปมไปพร้อมเลยก็ได้สิได้แหลก ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวใส่ไปดีกว่า เพราะว่า วางไว้บ่ได้ มันสิเบิด <laughs> ลูกชายหยิบ นี่ ตำไปเรื่อยๆ คันอีโปมเขาเลี้ยงจังบ่มีกลิ่น อีโปมที่บ่มีกลิ่นก็ช่วงต้นฤดู ก็ช่วงนี้แหละสิบ่มีกลิ่นเลย มันท้ายๆฤดูแล้ว คาดว่าน่าสิแหลกละเอียดแน่ล่ะ ใส่เนื้อปลาทูเค็มทอดไปหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องแทน น้ำปลาแดก ตำให้เข้ากัน ปลาทูเค็มที่ทอด กินเหลือน่ะนะ แบ่งอันนี้ปลาทูเค็มก็แพงได้เดี๋ยวนี้ตัวละ12 บาทพุ่นเอง12นี่เท่าใด หาตาโดย พ่อใหญ่ออนไลน์ ตามนวดไปอีกเรื่อยๆ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะ แค่ใส่แค่ผงชูรสแค่นั้นแหละผู้ใดมักน้ำปลาแดกก็ใส่น้ำปลาแดก เจอก็มักปลาทูเค็มก็ใส่ปลาทูเค็มจังซี้ คิดว่าแล้วล่ะผงชูรสก็ตามใจชอบ แล้วเรียบร้อยละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป่นจิโป่ม อะไรนี่ถือกระสอนผักบ้านๆผักกระถิน ผักกระเสกอันนี้บักแขงลวกซะเจยลวก
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ลวกทาจุดน่ะนี่ ทาจุดเหล่ลวกบักแข่งจังไดบ่ให้เหล่
ลวกในน้ำร้อนครับ
ง่วงนอนบ่
ง่ายๆบ่ต้องคิดหยังมากมายพี่น้องบ่มีต้องมีขั้นตอนอิหยังต้มน้ำเดือดๆครับเอาไปลงไปลวก
ตะลวก นี่ก็เดือดจนว่านี่
แม่นคันอยากให้ดีก็ใส่กระชอนนั่นล่ะ คนๆๆๆๆเอาขึ้นเลย
หิวแฮงมาเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคน อันนี้ผัดหน่อไม้ส้ม
ผัดหน่อไม้
หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง
นี่
มีหลายอยู่ มาเด้อตาโดยเอ้ย ต้องเขาบอลล่ะ
เอาเขาเงี้ยบ่แห้ง
มันดี ป่นใส่อีโปมเนาะ
เสียงขี้โป้มเขาคักบ่
ไอ้กล่องมือนี่คือแปลก มันนวลโพด ก็ได้ปรับเด้อ
รู้จักบ่นวลนอนหยัง แสง LED
แม่นเออลืมไป เนาะ
แสงหลอดจาก แสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์ แนะนำเลยครับ
ดอกคา
ไฟหน้าบ้าน ติดพลังงานแสงอาทิตย์ดีที่สุดประหยัดไฟได้ หลาย
เขาใส่มาก่อนเฮาแล้ว
แม่น
เพิ่นใส่มาก่อนเฮาแล้ว
สมัยคือมันแพง ทุกมื้อถูกแล้ว
แม่น กินข้าวจังๆ อีกแล้ว โอ้เสียงอีโปมติเนาะ
เสียงขี้โปม เสียงกรี๊ดได้เลยพี่น้องส่ำกันกับแมงอันนี้ยังก็อยู่ในป่านะ แซ่บอันนั้น
ตอน
แม่นครับ ย่างเนื้อ
เสียงรถเกี่ยว เริ่มลงเกี่ยวเขาแล้ว
เริ่มเกี่ยวแล้วพี่น้องเขาดอดิ
ตอนมันลีหน่อย
ท่านใดกินสดบ่เป็นก็ ลวก หวานจ้วย
กินหอดผักลืมผัวเด้
นะ อุ้ย
ครับแบบ
บ่แม่นอยู่แต่กลางบ่ตอนนี้
ว่า มา อุ้ย ต้นสัน
กำลังดกครับต้นอยู่สวน บักดกบักอย่างแห้งเลย
ลกแต่ดอก
เป็นหน่วยแล้ว ครับแต่ว่ามันบ่เป็นพร้อมกันนั่นที่ปัญหา
แซ่บ
ลวกแล้วต้องกินแบบนี้
เอ้า ตัวเราก็ต้องกินแบบนี้แหละเนาะ
บ่ใส่ปากเพราะน้ำขวนเลยเนาะ มือเด็ดมันออกยาก
หอม มันป่นใส่บักม่วง หรือบักขามเปียก ซอยตะไคร้ใส่ก็ได้ ซอยตะไคร้ใส่ตำแบบ จิ้มแล้วตำป่นนะ แล้วตำป่นกบแห้ง มันมีกระสอนสอน
เอ้า ผักขาที่ผมเก็บมามื้อนั้นนี่หลาย
อยู่ตู้เย็น
ๆ เนาะ บ่แม่นเหี่ยวหรอติ
เออ ใส่แกงหน่อไม้ มาเด้อ มาเด้อ
อีพ่อ
ว่าแล้ว อย่าใส่ใบกะเพราหลาย
ครับ
หน่อไม้ส้มก็ หน่อไม้กับเผ็ดก็แห้ง
อันนี้ได้ลวกบ่
ลวก
นะ
ลวกเบิดทุกอย่าง บ่ลวกแต่ผักกระเฉด
มันจะน่าเผ็ดตัวนั้น ใครในก็มูมันยอดผักเสีย
แซ่บหอมอีหลี ป่นอีโปม อันนี้โปมไม่กินจะเสียมาทอดป่นไหม รัดแป้ง หยัง
แซ่บแล้วเนาะ
ดอกข่านะ
แม่น
วันที่ 30 ก็ไปตรวจเลือดใหญ่แล้ว ตรวจเส้นเลือดใหญ่ประจำปี เจาะ
ตักข้าวหลายๆ ไหม สิเบิดละ หิวครับ
ต้องสี่แหละ
บ่ทันได้เดิกเด้นี่ เพราะงั้นทุ่มหนึ่งบ่ ฤดูหนาวก็สิค่ำไวครับ
ทุ่ม 7 นาที
น่ะ
มืดไว อู้ย หนูหุยปมเนาะ บักแข้งกันหน่วยบ่พร้อมกัน มันเก็บยาก มันเจียวกับเจียวทั้งดอก แซ่บ กับไอ้ บักดินผ่าเด้อ
ปลูกบักแข้งขายก็ได้เงินดีพี่น้อง แต่ว่าดูแลยาก เพลี้ยกับมด ที่สุดเลย ฉีดยาหลายก็บ่ได้สารพิษ
บ่ฉีดแล้ว
ของเฮาบ่ฉีดเลย
ปลูกกินเอง แม้แต่ข้าวองุ่นอันนี้
พอแล้ว กินได้ครับ แต่ล้างให้สะอาด
มันทันได้เว้าเด้ จะเว้า พ่อเสือกันเนาะ
บ่ได้ระบุชื่อเด้อ
สารพิษเบิดซุอย่าง
แม้แต่อากาศที่เฮา สูดดมอยู่ปัจจุบันเนี่ย อันสิเว้าเอาคักๆ
หน้าคนอยู่กับเต้าเนาะ
ย่างเนื้อแล้วว่าหั่นพี่น้อง ย่างเนื้อลูกชายแล้วว่าหั่น นานๆทีได้เฮ็ดคลิป นั่งกิน แต่ว่าคลิปนั่งกินนี่ สิไปดกช่วงหน้าหนาวนี่แหละ
บ่มีแนวหา
บ่มี
แซ่บ ผัดหน่อไม้ก็คือสิแซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ใส่กระเทียมสิแซ่บ แต่ว่าต้องเฮ็ดแบบข้นๆ แข็งๆ นี่
เฮ็ด กินคือผัดหนูเลย ผัดเผ็ดหนู
นะ คือว่าซั่นเนาะนี่เนาะ
ก็ตำพริกแกงเองเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข้าวพูนจ้ะ แซ่บแซ่บแฮงเลย ผักเจียวใหญ่กับผัดกะเพรา
ผมมากินได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ค่อยมัก
แม่นแล้ว เจ้ามักกินแต่ตอนเนาะ
บ่เรื่องมัก คืออย่างป่นกบ ป่นแห้งนะ สุดยอด แต่ว่าต้องให้สาวเจยตำเด้
สอง แล้วจะโดดซ้ำไปหยัง
บ่แหละ ป๊าด เขาบ่มีหน่อย
ตั้งหิวข้าวแห้งๆ มันเฮ็ดให้กินแซ่บแฮง
เอาอยู่ว่าบ่แข็ง
อยู่ไส
ต้นอยู่สวน
เว้ย มันป่นก็แซ่บอีหลี
เล็มเอา เอากรรไกรตัดเอา จั่งสิได้ ถ้าเอามาเป็นช่อเลยก็สิได้ แม่นบ่ซั่นเด้อว่า
แซ่บ กินเผื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะ
บ่เมื่อยเนาะ ฮ้องบ่หายใจเลยแหม จิโป่มแหม
คือสิหนวกหูคัก
ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวครับ
คือสิหนวกหูคัก กำเนิดแล้วค่ะ ป่นจิโป่ม แจ่วผักบ้านๆ เฮา พ้อกันมื้ออื่น หากินหาอยากค่ะป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนวกหูอีโป่ม
เผ็ด